แกจงไปจัดการกับทุกคนที่ปีกกล้าขาแข็งกับพวกเราซะ
แย่แล้วสิครับทุกคน สงครามระหว่างแก๊งทั้งสามแก๊งกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
แล้วลูกน้องฉันเป็นอะไรฮะ
พวกเขามีแผนร้ายอะไรกันแน่
แผนของฉันก็น่าจะสำเร็จดินะ
บทสรุปสุดท้ายของสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการมาเฟีย
เจรจาไม่เจรจาแล้วลูก
จะลงเอยเช่นไร โปรดติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ
เอาละเรา Skibidi Toilet ทั้งหลาย พวกเราแก๊ง Skibidi บิสตาโนไอ้ไหมมาเฟีย
เดี๋ยวก่อนคุณจีแมน
อะฮะ เออ
คุณจะมาสั่งลูกน้องผมต่อหน้าผมอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
แล้วแกต้องการอะไรเป็นข้อต่อรอง
ค่าคุ้มครองยังไงล่ะคุณจีแมนแล้วก็เมืองนี้หลังจากที่ผมมารับภารกิจกับคุณ
ถ้าแกมีน้ำยามากพอฉันก็ยินดีที่จะจ่าย แกต้องไปจัดการกับทุกคนที่ปีกกล้าขาแข็งกับพวกเราซะเข้าใจไหมมาเฟีย
ผมเข้าใจแต่ผมก็คงรับคำสั่งจากคุณโดยตรงไม่ได้เพราะผมคือบอสมาเฟีย
งั้นแกอยากจะทำอะไรแกก็ทำ แกไปทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยแล้วแกมารับเงินเพื่อจบงานนี้ซะ
ได้เลยแต่เมืองนี้ต้องเป็นของฉันเท่านั้น
งั้นแกก็เก่งให้ได้เหมือนปากแล้วกันนะมาเฟียเฮ้อ
เอาละลูกน้อง skibidi มาเฟียวันนี้เราจะไปถล่มแก๊งเจ้าหมีเป็นแก๊งแรกพวกนายพร้อมกันใช่ไหมเรากีกี้ทั้งหลาย
Oh my god. เนี่ยพร้อมพร้อมครับหัวหน้า พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมแล้วก็เตรียมตัวรุยแต่ว่าใครเป็นคนขับรถมาเนี่ยฉันน่าจะนั่งรถพวกนายไม่ได้แน่เลย <laughs> กำจัดให้หมดอย่าให้เหลือ
ไอ้ลูกครูมันหายไปไหนหมดเนี่ยฮะลูกไปไหนหมดจะเล่นยังไงเนี่ยอะไรเสียงอะไรดังโวยวาย
เย่เย่แล้วครับลูกพี่ พวก skibidi พวก skibidi มันบุกมาทำลายพวกเราแล้วครับลูกพี่ใช่ครับ
ตะกี้ไม่ดีบุกมาทำร้ายพวกเรา
พี่ลูกพี่ดูข้างนอกก่อนครับลูกพี่
ไอ้อะไรอีกเนี่ยฮะมีอะไรเสียงดังโวยวายอะไรอีกจับวิดพื้นเลยดิฮะ
ลูกพี่ครับ
สวัสดีหมีผู้น่ารัก
เออว่าไงวันนี้ฮะเจ้าตะโคกขังขยะเปียก
ฉันว่านะเมืองนี้ฉันต้องการครอบครองอ่ะ
แกจะบ้าเหรอเมืองนี้แกจะโค้งได้ยังไงฉันโค้งตรงนี้อยู่แล้วฉันโค้งตรงท่าน้ำก็ตายไหม
มีคนส่งฉันมาน่ะ
ไอ้นี่มีนายเว้ย
ใครส่งแกมาแกมาจากประเทศอะไรฮะ
แล้วแต่ที่แกจะคิดแล้วกันนะ
แล้วแกมายังไงฮะเครื่องบินหรือไง
ฉันขับรถมานะเจ้าหมีแกอย่ามาดูถูกฉันอย่างนี้นะ
ขับรถ ไงมีมือขับรถด้วยเหรอขาถึงเปล่าจะถาม แกจะขับรถยังไงรถมันคันแค่นี้แล้วลูกน้องฉันเป็นอะไรฮะกินยาง่วงนอนหรือไงเมื่อวานฉันบอกให้แกหลับใช่ไหม
เจ้าหมีแกใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ยฮะ
อะไร ฉันจะใส่กี่ก้อนก็เรื่องของฉันแล้วแกเอาถ่านไหมเอาเปล่า
แล้วมันพอจะมีถั่วไหมล่ะ
ไม่มีถั่วพี่แต่ถ่านเอาถ่านเปล่าเนี่ยแกที่ใส่ไม่ดีเป็นคนไม่เอาถ่านตอนเราตอนเทียงใช้ไม่ได้อะดิอะไรทำไมฮะ
เอาเป็นว่านะ ฉันไม่อยากจะเถียงกับแกฉันเป็นระดับบอสเอาเป็นว่ามีคนส่งฉันมาแล้วกันเมืองนี้สุดท้ายก็ต้องเป็นของฉันนี่ลูกน้องแกฉัน
แกเป็นระดับบอสฉันอะ
อืมอืมอืม
เออเออ
แกจะบ้าแล้วมอไซค์คันนี้แกคิดว่าแกเป็นใคร
เอ็งคิดว่าเอ็งเป็นใครวะไอ้หมอนี่จริงเลยไอ้นี่
ตีมันเลยตีมันมันพังรถลูกน้องเราแกทุบลูกน้องฉันฉันไม่ว่าแต่แกมาทุบรถ
เอ็งเป็นใคร ฮะ
เอ้
ฉันฉันจะฆ่าแกบอกไว้ก่อนเลยนี่แหละทุบรถมันคืนทุบรถมันคืน
ยไม่ไหวแล้ ว
หรือหรือเป็นใครเนี่ยหรือเป็นใคร
เฮ้ยอะไรเนี่ยวุ่นวายอะไรกันเนี่ยฮะต้องเรียกฉันมาเนี่ย
ท่านท่านดูนั่นสิ
เจ้าพวกแก๊งจีนแก๊งต่อตอร์ปิโด <laughs> ฉันขอยึดเมืองนี้ละกันนะ <laughs> แต่ว่ามันมีคนส่งฉันมา
ไอ้จ้าลือจัดซีซัวพวกลาพวกมารู้เรื่องงาน
เจ้าเจ๊กเลี้ยวเงียบเดี๋ยวนี้เลยฉันคุยกับต่อตอร์ปิโดอยู่นะ
ลูกพี่ต่อตอร์ปิโดมันจะมาหาเรื่องลูกพี่อ่ะลูกพี่ต้องให้ผมออกไปจัดการนะลูกพี่
งั้นนายไปจัดการมาแล้วกันอ้อ
ได้เลยถ้าแกจะยึดที่นี่แล้วก็แกข้ามศพลูกน้องอย่างฉันไปก่อนแล้วกันว้
ครับ
ได้เลย
าดับมังกรเจ๊กเวียว
รุย โอ้ โอ้
ไอ้จ๋าไอ้จ๋าจ้วม
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่
นี่แน่ว้
จ้วมจ้วม
นี่แน่
า
จ้วมเมือง
นี่แน่
ว้า
เลยไอ้
นี่แน่
นี่แน่
อะ
ว้า
ไอ้อะ
วางไว้ก่อนมีคนส่งฉันมา
ไอ้เอาปักหัวกลับไปเลย
อย่างนี้ เอ้ยแน่จริงก็กลับมาเด้โดย
อาติลูกลือหันมามองพวกกล่องอาติลือหันมามองพวกกล่อง
เหรอ
โอ้โหอาติกล่องลือไปหาเรื่องเขาอ่ะลือรัวพวกเราเลยอ่ะหายทั้งหมู่คณะเลยอ่ะ
โอ้
นี่ทำอะไรอ่ะอาตีนี่
ตายแล้ว นี่แง่แกสิเขานี่
พวกเราตาย
เอ้ย
แหงแกแหละอย่างเงี้ย
กันหมดเลยไม
อ้าไม
่
ไอเฮียอย่างนี้เราต้องจัดการพวกมังข้างเหล็กขักนะ
่ ไม่
งานนี้ต้องถึงโหเจ๊เลี้ยวอ่ะ
อ่าเชิญครับไอเฮียนี่ถึงบริษัทของเจ๊เหลียวแล้ว
อ่ะโดนแน่พวกแกเออเจ้าพวกนั้น
เอ๊ะบังอักมากเลยหาเรื่องพวกเราฮะอะไรเรื่องเป็นใคร
ไอ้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 คุณมาหาใครทำไมถึงมาที่นี่
พวกเรามาหาเจ๊เหลียวหรือไปบอกเจ๊เหลียวว่าเฮียต่อมาหาแล้ว
อยากจะบอกว่าเจ๊เลี้ยวไม่อยู่นะ
เจ๊เหลียวไม่อยู่อะไรอ่ะเจ๊เหลียวก็หันหลังอยู่โน่นไงอย่ามาโกหก
เอ๊ะเอ๊ะสวัสดีทุกทุกคนอ่ามีปัญหาอะไรถึงมาปรึกษาอ้วนเนี่ย
พอดีฉันเจอแก๊งสักแก๊งหนึ่งมาเล่นงานอ่ะมันทำเละมากเลยแล้วทำไมชื่อเจเลียว <laughs> ลืมถาม
อ้อที่ฉันชื่อเจเดียวก็เพราะว่าอ้วนเนี่ยไปฉีดโบท็อกมาเป็นไงล่ะหน้าเรียวสวยสมวัยไหมอ่ะนี่เอะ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 
เออ
อ๋อ
แต่
เจ๊เลียวหน้าเลี้ยวมากเลยเหมือนซ่องเลย
อะไรนะ
ไอ้อ้วบอกว่าหน้าเลียวเหมือนดาราเลยหัวใจเท้า
เดี๋ยวสิ แต่แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นนะว่าแต่แก๊งไหนมาบุกพวกเราอะเจ๊เลียวพอทราบไหม
นี่พวกลือยังไม่ทราบแล้วว่าจะทราบได้ยังไงอะว่าใครมันบุกไปตีลือเนี่ยฮะ
ไม่ใช่แก๊งเจ๊เหลียวแก๊งไหนเนี่ย
มันอาจจะเป็นแก๊งฮาเลของเจ้าหมีขาวก็ได้นะครับ
แก๊งฮาเร่เหรอเจ้าหวีขาวเหรอจริงด้วยสิเราไม่ได้เจอแก๊งนั้นเลยอ่ะหรือว่าแก๊งนั้นมันจะมาตีพวกเราแล้วยึดครองเมืองนี้
ก็เป็นไปได้นะไอเฮียงั้นเราลองไปดูไหมอ่ะ
และแล้ววันที่สองหัวหน้าแก๊งใหญ่ต้องมาเคลียร์ใจกันก็ได้เริ่มต้นขึ้น
นี่
แกใช่ไหม
นี่ฉันสงสัยแก๊งของแกมากๆเลยเรามาเคลียร์กันตรงๆดีกว่าว่าแก๊งของแกลุกล้ำเขตของฉันน่ะ
แกมาเอาปลาดิบมาโยนใส่ให้ลูกน้องฉันกินจนลูกน้องฉันตายหมดเป็นเพราะแกใช่ไหมฮะกลับไปกินที่บ้านเกิดแกเลยแก๊งปลาดิบ
เพราะ นี่ โอ้ยแกดีตายล่ะแก๊งฮาเล่หรือแก๊งฮาหลุยเนี่ยหรือแกจะเอา
ไปมาลองไปทางนู้นเลยมาลองไปทางนู้นเลยไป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 
หรือแกจะเอาฮะ ฮะ
ไอ้พวกแกแหละไม่จำเป็นต้องมาบ่มลูกน้องฉันเลยฮะเป็นพวกแกเป็นพวกแกคนเดียวแกต้องรับผิดชอบกับลูกน้องฉันเข้าใจไหมอะไรคิดว่าตัวสูงทำไมฮะฮะฮะปลาดิบ
นี่ เออฉันบอกก่อนนะฉันไม่ใช่แก๊งปลาดิบฉันเป็นแก๊งจีน
ว่า แล้วใครเป็นแก๊งจีนเหรอแล้วแก๊งจีนกินอะไรฮะ
ซาลาเปาไงเสี่ยวหลงเป่าอะไรเงี้ยเออแล้วมาปลาดิบอะไรล่ะแกอะ
อ้าว มาให้มาว่าฉันอย่างนี้ตีกันเลยดีกว่ามาไม่ต้องใช้ความคิดเลยใช้กำลังเลยมา
อะ บาย ว้าวว้าวว้าว
ตีมันตีมันพี่ตีมันเป็นไงลูกน้องแกตายหมดแล้วเป็นไงล่ะพี่พวกแกถ้าแกจับลูก
งั้นเดี๋ยวก่อนเจ้าหวี ลูกน้องฉันตายแล้วอ่ะขอแฟร์ๆได้ปะฉันขอไปตั้งหลักก่อน
ทำไมอ่ะ มันจะได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอมองอะไร
ฉันไปแล้ว
<laughs>
ทำไมเจ้าหนวด
สุดท้ายแล้วแผนของฉันก็น่าจะสำเร็จดินะ <laughs> ไปดีกว่า
เจ๊เหลียวแย่แล้วอ่ะเจ้าหมีอ่ะมันจัดการพวกของฉันไปหมดเลยอ่ะ
เออ เยอะเยอะ
ฉันคุมแบบลูกน้องไม่ได้เลย เป็นไร
อ๋อเปล่า
ฟังแล้วงงนะรู้ไหมนี่
ก็เจ๊เศร้าอยู่ว่าพวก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 ต่อจะไปโดอ่ะลูกน้องไปหมดเลย
นี่เจ๊เหลียวนี่หัวเราะหรือร้องไห้หรือเสียใจกันแน่เนี่ย
แล้วไอ้คนที่มันบุกมาตีแกรอบแยกเนี่ยมันเป็นตัวอะไรอะฮะ
เออมันคือตัว
ไอ้นี่พวกแก
วะ เออแต่
พวกแกแกจะหนีไปไหนฮะฮะไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดแกจะหนีไปไหนไอ้ปาดิบฮะ
เออ แต่ แกแกจัดการแกจัดการพวกฉันไปหมดแล้วแล้วแกมาทำไมเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ พวกแกมาถล่มลูกน้องฉันไม่ใช่หรือไงฮะแล้วเนี่ยไหนบอสแกนี่นะนี่ลูกพี่แกใช่ไหมฮะ
เออ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราค่อยๆเจรจากันก็ได้นะ
ฮะ ฮะ อะไร เจรจาไม่เจรจาแล้วลูกน้องฉันตายหมดไม่เพราะแกคนเดียวไม่เพราะพวกแกสองคนแน่เนี่ยรวมหัวแกลูกน้องฉันใช่ไหม
เอ๊ะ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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ้าหมีแล้วลูกน้องที่มันมาบุกมาตีท่าเรือแกอะตัวมันเป็นยังไงฮะ
อะไร วัวมันก็หน้าเหมือนแก
มันเป็นตัวโถส้วมหรือเปล่าอ่ะ
แล้วแกรู้ได้ไงว่าเป็นโถส้วม
มันก็มาบุกมาหาฉันน่ะ
อ้าวไม่ใช่ลูกน้องแกเหรอบอกว่ามีคนส่งมาฉันนึกว่าแก
ไม่ใช่ฉันซะหน่อยแล้วเป็นใคร
แล้วนี่ก็
ไม่ใช่
อ่ะ
หัวโล้นอีกตัวใช่ไหมฮะ
แน่นอน อย่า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 
โอ้โหโอ้
ฮะ อุ้ย
โอ้ ไม่คิดเลยว่านะวิธีการของฉันเนี่ย <laughs> จะรวมพวกแกสามคนอยู่ในที่ที่เดียวกันได้
ฮะ ฮะ อย่าบอก
พวก
ไม่
นะว่า
ฉันล้อมไว้หมดแล้ว
อย่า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 
เราโดนล้อมไว้หมดเลย
อย่าอย่าอย่าบอกนะว่า
เราโดนล้อมไว้แล้วไม่นะ
skibidi มาเฟียทุกตัวเอ๋ยปิดกล่องแล้วรุ่ม
ไม่ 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 ได้
ช่วยด้วย
ออกไป
ฮ่า
ออกไป
ลูกน้องหยุดก่อน
เอาไป ออกไปออกไปออกไป
ช่วยฉัน
ลูกน้องทุก
นี่
ด้วยช่วยฉันด้วย
คน เมืองนี้ยังไงก็ต้องเป็นของฉันเพราะพวกแกสามคนจะสิ้นชื่อวันนี้แหละ
ไม่ หมีแค่อยากเป็นมาเฟียหมีแค่อยากเล่นหมีหมีแค่เป็นมาเฟีย
ฉันอยากเล่นบทมาเฟียเฉยๆอ่ะฉันเป็นหัวหน้าฉันอยากเล่นเป็นหัวหน้ามาเฟีย
ไม่ ไม่ฉันยอมแล้วฉันยกให้แกหมดเลยอย่าทำร้ายฉันอะไร
เอาอย่างนี้แม่ ฉันจะให้เวลาพวกแกสิบวิแก๊งพันธมิตรมาช่วยพวกแกได้ละก็ถือว่ารอดตัวไปแล้วกันนะ
โอ้
มาแล้วมาแล้วนี่ไง
มาแล
มาแล้
้
วฉันเรียกเอง้ฉันเรียกเองฉัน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 เองฉันฉัน
วมาแล ว
เออนี่มันแก๊งพันธมิตรภายในสิบวิจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ฉันบอกแล้วว่าลูกน้องฉันจะโหดทุกคนนี่บอกไว้ก่อนเลยถึงลูกน้องฉันจะตายหมดแต่ฉันก็มีลูกน้องสาขาสองบอกไว้ก่อน
<laughs> อุ้ย <laughs>
แกต้องตายแน่บอกไว้ก่อนเลยจัดการมาเลยพวกพันธมิตรทั้งหลา
จัดการมันเลยจัดการมันเลย
ยจัดการบ้านถล่มบ้านนี่
ทุบมันเลย
นี่
ทุบมันเลยทุบมันเลย
นี่แน่ทุบมันเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
ทุบมัน
เยอะ
จัดการมันเลยนั่นแหละ
ทุบมัน ทุบมันเลยนี่แน่ฉันทืบมัน
นั่นแหละ
เยอะนั่นแหละ
ฉันทืบมันฉันทืบมัน
ต่อสองนี่ฉันก็สู้เหมือนกันนะเออ
นี่แน่ นี่ ไม่แน่ลูกน้องฉันนี่ฉันบอกไว้ก่อนลูกน้อง่ฉันต่อไปนี้พวกแกพวกแกต้องอยู่ใต้อำนาจฉันและฉันจะเป็นสาขาใหญ่เข้าใจไหมไอ้พวกแก๊งปลาดิบไอ้แก๊งขนมจีบ
เย่เย่ เย
ฉันไม่ใช่แก๊งปลาดิบฉันน่ะแก๊งตับก้อยแล้วก็ปลาร้ายังไงล่ะนี่
ไม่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 พูดไม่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 แกไม่ได้รับก้อยแกแก๊งถั่วเน่า
เอ๊ะ
นี่
นั่นแหละไปเน่าไกลๆเลยให้แกไปลงประธานแล้วกัน
ขอบใจมากนะเจ้าหมีที่เรียกมาเออ
เออให้แกไปลงประธานแล้วกันบอกไว้ก่อนเลยไอ้พวกลูกน้องแกไปก็ได้แล้วใส่หัวไปได้แล้วไปยังไม่ไปอีกนี่ฉันคุมแล้วฉันเป็นบอสพวกนี้อ่อนแอจริงเลย